สวัสดีครับพงพงคุยนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้เหมือนเดิมครับมาช้าเพราะว่าวันนี้มีงานที่โรงเรียนเช่นเดียว เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีทาง Channel YouTube แล้วก็สวัสดีทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ไลฟ์สดนะครับ วันนี้เป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจนะครับอีกเลขหนึ่งก็คือกลุ่มเลขหนึ่งห้าสาม สามห้าหนึ่งผมตั้งว่าเป็นผู้มีปัญญาอันเข้มแข็งนะครับ จริงจริงๆแล้วอ่ะไอ้คำว่าเข้มแข็งเนี่ยผมชอบใน อยู่ในเลขสามห้านะเพราะผมเป็นคนที่ชอบ ใช้กำลังที่มีระบบระเบียบอะนะครับ ผมชอบแบบนี้ คนส่วนใหญ่เขาตีความเลขนี้เป็นเลขของแนวออกทหารตำรวจอะไรพวกนี้คือจะมองด้านนั้นก็ได้เป็นคนที่มีทั้ง เขาเรียกว่าระเบียบวินัยใช้สติปัญญาในการใช้กำลังอะไรพวกนี้นะครับ แต่การอันนั้นคือเหมือนสะท้อนรูปแบบนะแต่ไม่ได้บอกว่าทหารหรือตำรวจทุกคนต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ไม่อย่าอย่าไป ลงลึกขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ผมเลยมองว่าเป็นลักษณะของความเข้มแข็งนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับที่มาเจอกันเป็นเลขกลุ่มนี้คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งอันนี้มีสติปัญญาอันโดดเด่นนะครับมักจะใช้ปัญญาในการเขามีปัญญาที่เฉียบแหลมอ่ะ เขามักจะวางแผนอะไรที่จะทำได้ดีเสมออ่ะคือเอาปัญญาไปเขาเรียกว่าอะไร มีปัญญาที่จะ ไปทำของที่คิดว่าอยากจะทำนั้นน่ะให้เกิดเป็นผลได้ดี นะครับ มีทิศทางที่จะเรียกว่ามีทิศทางที่แน่วแน่แล้วมารวมกับคนที่ มีความเข้มแข็งแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น คนคนนี้เวลาจะทำอะไรเนี่ยเวลาที่สมมุติว่าไปทางไปทางสติปัญญานะครับเขาก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไร มีรูปแบบที่ชัดเจนแล้วก็ไปในทางที่แน่นอน คือเหมือนกับคิดก่อนทำเสมอแต่ว่าเวลาลงมือทำเนี่ยก็มักจะทำด้วยความเข้มแข็งเสมอ ขอแบ่งเป็นด้านๆแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆก็คือเอาด้านการตัดสินใจก่อนการตัดสินใจของคนเล่นนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวนะครับเพราะว่าว่าจะเอาหนึ่งท้ายหรือสามท้ายก็ตามไม่ว่าจะเป็นหนึ่งห้าสามหรือสามห้าหนึ่ง นะครับ ก็มีข้อเด่น ตรงที่ทั้งหนึ่งและสามนั้นมีข้อเด่นแล้วการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะชัดเจนตรงไปตรงมานะครับแล้วก็มี passion ในการตัดสินใจได้รวดเร็วไม่ได้คิดนาน ถึงแม้จะมีห้าก็ตามแต่ห้าไม่ได้อยู่ท้ายสุดนึกออกไหมครับถึงแม้จะมีห้าในลักษณะของแนวคิดที่มีรูปแบบก็ตามแต่ถ้าเวลาตัดสินใจปุ๊บเนี่ยมักจะเร็ว คือคิดได้แล้วค่อยมาจัดระบบก่อนคิดเรื่องนี้คิดคิดคิดก่อนแล้วค่อยมาจัดระบบที่หลัง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องการตัดสินใจผมมองว่าค่อนข้างค่อนข้างเร็วแต่ว่าจะมีความเป็นตัวเองอยู่เนียบอยู่พอสมควรเพราะมันเป็น ถ้าดูจากทั้งสามเลขมารวมกันตามตำแหน่งแล้วเนี่ยมันลักษณะของ มันเหมือนเป็นคนที่มีมีกรอบที่ชัดเจนในแนวทางของตนเองและเชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างสูงครับข้อด้อยก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยตามใคร ไม่ค่อยตามใครแต่ก็ไม่ได้แบบว่า เถียงตลอดเวลา <laughs> นึกออกใช่ไหมครับมันจะมีบางเลขที่แบบว่าเถียงไม่ไม่ตามไม่พอเถียงด้วยแต่นี้แนวคิดเนี่ย จะ อาจจะไม่ตามใครแต่ก็ไม่ได้แบบไปขัดใครนะครับ โอเคลักษณะของแนวคิดจะเป็นแบบนี้ส่วนลักษณะการทำงาน ผมชอบจริงๆในกลุ่มนี้ผมชอบบุคลิกตรงนี้มากที่สุดก็คือ หนึ่งคือ ตั้งใจสองคือขยันสามคือชัดเจน ขยันตั้งใจชัดเจนสามอย่างเนี้ยมีในเลขนี้นะครับ ในด้านเด่นเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็ก็มักจะ ทำได้ดีเสมอแต่ถ้าแต่ถ้านะครับเป็นในรูปแบบของ อะไรที่มันเป็นงานศิลปะหรืออะไรต้องใช้ใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือทำอะไรที่มันแบบค่อนข้างจะแบบว่า มี อ๋อถ้าถ้าพูดความคิดสร้างแนวคิดเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่เป็นแนวคิดสร้างสรรค์นะแต่ว่าเป็นแนวคิดที่ หนักแน่นชัดเจนนะ อาจจะไอเดียอาจจะไม่ค่อยปิ๊งปังเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงเอาความจริงจังเนี่ยมีมากกว่าอยู่แล้ว ส่วนวิธีการกระทำเนี่ยแน่นอนทำอะไรจริงจังตั้งใจขยันนะครับลงมือทำอะไรก็มักจะสำเร็จเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยทิ้งงานแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ทำอะไรอยู่เรื่อยๆก็จะมีความชำนาญอยู่ในสิ่งที่เป็นนั้นด้วยนะครับ สมมุติว่าเป็นช่างเนี่ยเลขกลุ่มนี้ก็มีเลขสามก็เป็นเลขช่างได้นะครับเป็นช่างเนี่ยก็เป็นช่างที่ค่อนข้างจะทำงานละเอียดแล้วก็รู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไงมีรูปแบบของตัวเองชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับทำทำงานได้ ค่อนข้างจะจะแบบว่าทำแล้วดู ดูเก่งเลยอ่ะไม่ไม่ได้แบบว่าดูเหมือนแค่พูดอย่างเดียวนะคือเขาลงไปคลุกกิ๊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 กอ่ะเสร็จเลยอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะครับ อาจจะเป็นคนที่ทำอะไรแข็งๆนิดนึงนะแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่า ทุบตรงทุบโต๊ะอะไรพวกนี้อารมณ์โวยวายไม่มี <laughs> นะครับไม่มีขนาดนั้นอ่ะส่วนบุคลิกนะครับคนกลุ่มนี้บุคลิกเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียบ เรียกว่าอะไร สุภาพเรียบร้อยนิ่งๆนะครับดู วางตัวดูมีมีมาดนะทั้งชายและหญิงนะครับอาจจะเลยก็บางคนอาจจะ ดูแข็งๆไปแต่ผมมองว่าก็ไม่ก็ไม่แข็งมากเท่าไหร่นะเพราะว่าผมชอบหนึ่งห้างที่ว่าเขาเป็นคนที่ดูดูภูมิฐานนะครับ แต่อาจจะดูเข้มนิดนึงเพราะมีสามอยู่ในนั้นในบุคลิกตรงนี้นะครับ ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเวช่วงเวลานี้น่าจะคนดูเยอะนะ <laughs> ในชั้นเรียนมาดูเยอะเลยนะครับ อ่าส่วน ด้านอื่นๆด้านการด้านการเงิน เผื่อชอบด้านการเงินเพราะว่าคือทุกทุกกลุ่มเลขไม่ว่าจะคู่หรือเลขเนี่ยจะถามว่าไอ้การเงินดีไหมนู่นนี่นั่นไหมผมมองว่านะ การเงินเนี่ย ส่วนใหญ่เลขการงานมันมากับงานดีเงินก็ดีนะครับว่าเอาอธิบายอย่างเงี้ยงานดีเงินก็ดีนะครับ ถ้ารับผิดชอบจริงก็โอเคนะครับถ้าไม่ไม่รับผิดชอบก็ก็ไม่โอเคนะครับงานก็เป็นแบบนั้นส่วน เรื่องความรักก็เป็นคนที่รักใครรักจริงดูแลใครดูแลจริงนะครับแต่ก็อาจจะดูไม่ได้โรแมนติกเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงความจริงใจมีแน่นอนนะครับอาจจะแบบบุคลิกห้าวๆแบบนี้ก็เอ้ยบุคลิกเข้มๆแบบนี้บางคนก็ชอบแต่บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็อ่อน อ่อนนุ่มอ่อนโยนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ อีกเรื่องนึงที่ผมจะพูดเพราะว่าอาจจะต้องพูดทุกสัปดาห์เพราะว่า เรื่องคำว่าเสน่ห์เนาะเสน่ห์มันไม่มีความแตกต่างกันนะคนที่มีเสน่ห์แบบนี้ก็ก็ถือเป็นเสน่ห์นะ คมเข้ม อ่ะไม่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะผู้หญิงเข้มคมเข้มผู้ชายก็ชอบก็มีนะไม่ใช่แบบว่า จะต้องแบบผู้หญิงมีเลขนี้โหตึงแข็งไม่ชอบ ผมเห็นผู้ชายมันก็ชอบทุกคนน่ะขอให้หน้าตาดีหน่อย <laughs> จะจะรูปแบบไหนจะทรงแข็งทรงอ่อนเงี้ยมันชอบทั้งนั้นน่ะนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยมีเลขนี้ฉันจะต้องแข็งแล้วนะ มันแล้วแต่คนชอบไงคนไม่ชอบเราบางทีก็อาจจะ ชอบสไตล์เราก็ได้นึกออกไหมครับมันต้องไม่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะครับถ้ามันเป็นเราเลขไหนมันก็มันก็จบ แต่ถ้ามันใช่ไม่ใช่เราเลขไหนมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะนั้นไม่ต้องเถียงกันว่าเออตรงนี้มีไหมเสน่ห์มีไหมนู่นนี่นะ เสน่ห์ของเราอ่ะมันอาจจะคู่กับแค่คนที่เราอยากให้เข้าหาเท่านั้นก็ได้นะครับอาจจะไม่เหมือนใครเนาะเพราะนั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะกันนะครับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองมีไหม มันก็มีทุกเลขอ่ะมันต้องมีเสน่ห์ในแนวตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้เนาะ อ่ะก็นี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับของวันนี้นะครับค่อนข้างจะพูด ตรงและเร็วนิดนึงนะครับอืม มีคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์ว่าผมไม่ค่อยพูดด้านด้อยเลยแต่คือเวลาที่ผมพูดน่ะ เลขไหนจะเลขดีไม่ดีผมก็พูด พูดด้านบวกอะ <laughs> นึกออกไหม เออเขาก็เลยงงว่าผมไม่พูดด้านด้อยหรอ คือผมจะใส่ด้านบวกในทุกเลขที่ผมพูดอะแม้เลขนั้นจะด้อยก็ตามผมคือผมจะพูดตรงข้ามกับสิ่งที่คนอื่นมอง <laughs> นะครับเพราะว่า ให้เข้าใจว่าเลขเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมันมีทางนี้ได้ด้วยเหรอ คือผมเข้าใจว่าเวลาที่เราเรียนเราศึกษามาเราจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเลขมันทำไมมันเป็นอย่างนี้ ผมไม่ได้เป็นบางคนฉันไม่ได้เป็นนะแบบเนี้ยแต่พอ คือบางทีอ่ะผมโชคดีถ้าว่าผมเปิดโอกาสตัวเองเวลาที่ใครปรึกษาผมจะเปิดโอกาสตัวเองว่ามันเป็นยังไงครับลองเล่าให้ผมฟังดิ คือสมัยก่อนนะช่วงประมาณ เจ็ดแปดปีก่อนนะผมก็จะเออแล้วผมแล้วผมก็ยอมยอมคุยนานๆเลย สองสามชั่วโมงผมก็คุยเพื่ออะไรเพื่อผมจะได้เห็นว่า เอ้ยจริงๆอะเลขเนี้ยมันเป็นแบบไหน แล้วมันตรงกับตำราตรงไหนหรือมันต่างกับตำราตรงไหน ผมจะพยายามแบบ ทำให้มันเกิด ทำให้มันคือผมพยายามจับจับจุดให้ได้เฮ้ยเมื่อก่อนนะตำรามันไม่มีเยอะนะครับแล้วก็มีแค่คำทำนายในตำราเก่าๆแล้วก็คำทำนายในศาสตร์อื่นๆอย่างเช่นการตั้งชื่อ การดูวันเดือนปีเกิดซึ่งผมก็เอาเลขตรงนั้นเลขศาสตร์ตรงนั้นนะเลขศาสตร์ตรงนั้นนะมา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 ผนวกกัน แต่จริงๆแล้วไอ้ศาสตร์นี้มันมาจากอีกศาสตร์นึงคือการตีความของพื้นฐานตัวเลขออกมาเป็นคำทำนาย ซึ่งมันมันตรงๆแล้วมันก็มีสองด้านเสมอผมก็เลยถาม ถามสอบถามจากคนที่เขามาปรึกษานั่นแหละว่าเออผมแรกๆผมยอมรับเลยผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนทุกท่านที่ดูในช่อง YouTube หรือว่าทุกท่านในชั้นเรียนนะครับ ผมก็ถามผมก็เปิดโอกาสตัวเองให้คือแบบ เราเราศึกษาได้แบบนี้เราก็เปิดแล้วก็แล้วก็เออเราก็แลกเปลี่ยนคนอื่น เมื่อก่อนมันไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ <laughs> ผมก็เขียนของผมง่ายไปเรื่อยเออมันเป็นนี้ผมเจอแบบนี้บางคนก็ทั้งเถียงทั้งด่าทั้งโอ้โหผมเมื่อก่อนผมเปิดหมดพอผมเปิดปุ๊บ ผมก็ได้ด้านทุกด้านมาแล้วผมก็เก็บแล้วผมก็เขียน เป็นสถิติตัวเองโชคดีตรงนี้แหละทำให้ผม มองเลขได้สองด้าน แล้วก็ผมก็ทำนายมาเรื่อยนะครับ ก็สำหรับคนในชั้นเรียนนะครับอย่าไปท้อถ้าเกิดเราทำนายแล้วมันไม่ตรงเอามาถามกันได้นะครับเอามาถามกันได้เอามาถามผมได้คือมาคุยกันในชั้นหรือว่าคุยกันในห้องไลน์แล้วก็มีกลุ่มนะเอามาคุยกันนะครับ มาปรึกษาได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องอายว่าเออมันต้องงั้น เลขมันมีคำตอบของมันอยู่แล้วแต่ว่าเราแค่ยังหาไม่เจอ ที่ผมผมก็ไม่ใช่ว่าผมรู้ทุกเลขนะแต่แค่ผมไปหามันเจอมาก่อนคุณแค่นั้นเองสิ่งที่มันเป็น ผมก็ไม่ได้เก่งนะมันมีอยู่แล้วผมก็มองตามนั้นครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องคือทุกคนไม่ต้องกดดันว่าเลขมันจะต้องยังไงนะ <laughs> มันได้หมด <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอ๋อตอนนี้ คลาสในวันที่สี่เมษายนกำลังจะเต็มแล้วนะครับ <laughs> กำลังจะเต็มแล้ว สมัครถ้ารวมกับจองด้วยนี่ผมว่าน่าจะสิบเก้านะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะสิบแปดหรือสิบเก้าแล้วนะครับก็อีกท่านหนึ่งผมก็ปิดแล้วนะครับอีกท่านสองท่านผมก็ปิดแล้วนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปก็คือถ้าใครอยากจะเรียนนะครับถ้าใครอยากจะเรียน ก็คือมันมีได้สองแบบ คือถ้าเกิดว่าวันที่สี่เมษายนนะครับยังเหตุการณ์ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ผมก็ จนเขาประกาศว่าเออไม่มีกิจกรรมห้ามมีเออผมถึงจะไม่ <laughs> ผมถึงจะเลื่อนวันแต่ถ้า ยังไม่ห้ามผมก็มันจองไปแล้วครับยังไงผมก็ไปสอนนะครับหรือถ้าพิเศษนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าพิเศษก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาห้ามจริงๆห้ามไปห้ามจัดห้ามอะไรเนี่ย ผมจะสอนแบบไลฟ์สดแบบอย่างเงี้ยนะครับแบบที่ผมนั่งอยู่บ้านแล้วผมก็ไลฟ์ไลฟ์ในกลุ่มกลุ่มพิเศษนะครับก็คือกลุ่ม The Analyze เนี่ยผมจะไลฟ์ให้ให้ไปก่อนให้ความรู้ไปก่อนในวันที่สอนจริงแต่ว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุ ประเทศปิดประเทศอย่างเงี้ยไปไม่ได้ผมจะสอนให้ก่อน แล้วถึงช่วงที่มันสามารถ จัดได้ผมก็จะไปสอนให้อีก ครับคือแบบให้อัดเต็มเลยนะครับเพราะว่ามันเราไม่ได้มีความคือทุกคนต้องการอยากจะเรียนแล้วก็ผมก็อยากจะสอนผมเตรียมมาครึ่งปีผมก็อยากจะสอนนะผมก็เลย เต็มที่ครับ ยังไงผมก็ผมก็คือยังไงก็ไปก็ไปสอนคือถ้าถ้าเขาไม่ห้ามผมก็ไปนะครับแต่นักเรียนจะมากี่ท่านผมไม่รู้แต่คือตอนเนี้ยสมัครแบบไลฟ์สดก็ประมาณ หกเจ็ด ท่านนะก็ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ <laughs> อาจจะไปเจอกันแค่สิบท่านอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็ยินดีนะครับผมก็ยินดีไปสอนเพราะว่าก็ป้องกันตัวเองเต็มที่เหมือนกันไม่ไม่ได้แบบว่าก็ป้องกัน ลูกศิษย์ที่มาเรียนด้วยนะครับ แต่ว่าในเมื่อเรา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 เตรียมมันมาแล้วอ่ะผมก็ต้องสอนนะครับยกเว้นกรณีเขาแบบห้ามห้ามจัดอะไรเงี้ยเออค่อยว่ากัน แต่ถึงจะห้ามผมก็จะสอนหมายถึงว่าผมก็จะสอนไลฟ์สดให้เป็นความรู้ไปก่อน ผมก็จะสอนเต็มชั่วโมงอาจจะยี่สิบ สิบ ยี่สิบชั่วโมงก็แล้วแต่ในกลุ่มนั้นนะผมก็จะสอน ของผมไปก่อนแล้วพอถึงวัน วันที่เขาเปิดให้ไปผมก็ไปอีก <laughs> วันที่เขาเออให้ไปเจอลูกศิษย์ได้ผมก็ไปนะครับ สมมุติอันนี้ในกรณีที่ผ่านไปถึงวันที่สี่แล้วมันแล้วมันมีอุบัติเหตุแต่ถ้าไม่มีอุบัติเหตุไงผมก็ไปครับ เพราะยังไงตอนนี้ก็จะเต็มอยู่แล้วผมมองว่าที่เตรียมเตรียมมันก็เต็มแล้วแหละแต่มันยังแบบเออมินมินอยู่สิบเก้าคนนะครับสิบแปด สิบเก้าคน ก็ ยังไงผมก็สอนครับไม่ต้องซีเรียสนะครับจะด้วยวิธีไหนผมก็ต้องเจอให้ได้นะครับเพราะว่าผมเตรียมตั้งแต่อะไรอ่ะ โอ้ทุกหนังสือก็เขียนใหม่นะครับรูปแบบอะไรเขียนใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็ ทั้งใบประกาศทั้งโอมหลายอย่าง <laughs> คนที่ได้อุปกรณ์แล้วก็น่าจะเห็นว่ามันถ้าใครเคยเรียนสองครั้งอ่ะจะรู้สึกว่ามันจะไม่มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับมันจะไม่ค่อยเหมือนกันมันพิเศษนิดๆนะครับอันนี้อุบไปก่อนนะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับค่อยว่ากันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทาง Channel YouTube อ้ออย่าลืมไป ทาง Channel YouTube ถ้าอยากจะเป็นหรือทางติดตามทางเพจนะครับถ้าอยากจะเข้ามาในชั้นเรียนเลขพยากรณ์ อันนี้ต้องรอผมเปิดออนไลน์ก่อนนะผมจะถึงจะดึงให้ได้ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดออนไลน์แต่ผมเปิด อันนี้มันเป็นคอร์สพิเศษนะครับช่วงเมษาเนี่ยมันคอร์สพิเศษคือคอร์สแบบ แบบลงลึกนะครับแบบเจาะลึก ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์จะเป็นคอร์สที่ครอบทั้งหมดมันคือคอร์ส คอร์สธรรมดานะครับ นั่นแหละผมถึงจะ ผมถึงจะเปิด อาจจะเป็นช่วงมิถุนายนนะครับ ผมถึงจะเปิดให้ให้ลงทะเบียนนะครับ ก็จะรับไม่ก็จะเหมือนเดิมทุกรุ่นก็สามสิบคนนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ เพราะว่านี่ถามเยอะมาก ธรรมดาผมจะเปิด ต้นอ่ะเมษาเมษาพอดีเมษานี้เราสอนไลฟ์สดเนาะมันก็เลยไม่ได้สอน ไม่ได้สอนตอนเนี้ยนะครับ ก็เลย อีกทีคือตุลาแต่ปีนี้ถามเยอะมากก็เดี๋ยวมิถุนาเปิดให้นะครับสิบวันนะครับยี่สิบชั่วโมง โอเค ตอนนี้ อย่าเพิ่ง <laughs> คือคือแอดมาก็ได้หรือว่าถามก่อนก็ได้ผมจะทิ้งว่าเออตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ อยากจะสอบถามรายละเอียดว่ายังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ว่าจะเปิดวันไหนแล้วผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ตอนนี้ก็ก็ขอบคุณทุกท่านที่แอดมาอูแอดมาเป็นถ้าผมไล่ตอบไปก็เปิดเกือบร้อยคนอะ <laughs> ที่ผมไม่ไม่ได้รับเข้ากลุ่มอะเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ วันนี้มาดูกันเยอะมาก ขอบคุณมากครับ รักทุกท่านนะครับที่อยู่ในชั้นเรียน สวัสดีครับ